เอาเลยค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ROV ซึ่งครั้งนี้ออนจะมา ออกคิวทั้งหมด5อัน เฮ้ยไม่ได้นี่หว่า ลืมเปลี่ยน เสียดายเลย ก็อย่างแรกนะคะ ROV เขามีแบบ อัปเดตใหม่ใช่ไหม เขามีฮิว item heal เข้ามานะคะ ซึ่งออนอยากจะมาลองใช้กับเฮเลนดู บอกเลยว่ามีฮิวแบบ infinity ครับพี่ ตายตาย ไม่นะแวน เอ้ย เปิดบ้านและผมได้ buff ฟ้าด้วยอย่างไร ตอนแรกว่าจะกลับแล้วไม่กลับดีกว่า พี่แวนโคตร OP อะพี่ ว้ายตายแล้วแวนไม่นะแวน แวนเฮ้ยแวนไม่ตาย โอเคฉันก็ไม่ตาย ฮิวให้แวน มีฮิวสำรองอีกครับ เฮ้ย โอ้โหเพื่อนเพื่อนเกือบตาย เดี๋ยวเราจะออกเป็นมงกุฎชิ้นแรกเลยนะกันนะคะ เน้นฮิวแรงค่ะ ยังไม่เน้นลด cooldown แล้วกันสวัสดีเพื่อน ฮิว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  ฉันบอกเลยว่าฉันจะไม่ทำให้คนได้ เจ็บป่วย นะเดี๋ยวมาไม่ต้องกลับค่ะ วาย อะไรคะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย แวนฮิวไม่ทันแวน sorry แต่ได้อยู่ฟอเรนเอาสิฟอเรนตีสิเดี๋ยวเลยเอาเลย โหข้อเสียคือ skill ค่อนข้างที่จะ cooldown นานอยู่เหมือนกันนะ ไม่ครับพี่ฟอเรนเอาเลย เอาเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วยจะตาย โอเค ดีมากค่ะ โอ้เลือดไม่ลดกันสักคนเลยอ่ะ ดูดี แล้วจังหวะนี้ต้องจบได้แล้วล่ะ และก็ฮิวให้ค่ะ เอ้ย แล้วจบแบบโคตรเร็ว โอ้โห เฮเลนเอาฮิวมานี่มันดีจริงๆเอาละค่ะ มาในเกมที่2นะคะ ครั้งนี้ออนจะ เปลี่ยนของนิดนึง โอเค พลังแฝงอันนี้โอเคแล้ว แต่ว่าพลังแฝงเพิ่มเติมออนยังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะคะ อุ๊ย พลังแฝงอันนี้แหละ ประมาณนี้นะคะ ส่วนของออนไม่ได้ออกของตามอันนั้นนะ คือง่ายๆก็คือ ลืมจัดเซตของนั่นแหละ เดี๋ยวออนจะพยายามแบบวิ่งเปิด map ให้เอลสูแล้วกันนะ เพื่อให้เอลสูยิงโดนก็แย่ละ เพื่อให้เอลสูมีความมั่นใจในการยิงมากขึ้นนะคะ พวกนายจ้องจะเล่นงั้นเหรอ อุ๊ยซีนเราได้ ไม่นะ ช่วยไม่ได้ แตกไปสองแล้วครับพี่ พี่ถอยก่อนครับพี่ พี่ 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 ฮิวแล้ว ฮิว อุ้ยแล้วพี่ออเมนจับแบบสวยงามแต่ว่าไม่ได้ค่ะ มันโถม มันโถม ทุกคนถ้าได้ยินเสียงแบบเชงเชงเชงอันนี้ไม่ต้องตกใจไปนะ <laughs> กำลังกินข้าวอยู่ อ๋อ my god แล้วเรามาเติมช้าไปหรือเปล่าเนี่ย sorry นะคะ ตอนนี้ฮิวมาแล้วค่ะ แต่วันนี้ฮิวเราครบเซตแล้วนะคะ บอกเลยว่า super heal บอกเลยว่าถ้าคุณออกตามผมแล้ว กลับบ้านคืออะไรไม่รู้จักครับ <laughs> นี่แหละบ่อเคลื่อนที่ จะยิงไหมครับ จะยิงไหม เอาเลย เอาเลย ยิงให้โดนนะ เออ โดนทีเดียวไม่เป็นไร เออ
Nope.
เออ สุดยอดเลยเพื่อน ไปโดนอะไรมาวะเนี่ยเพื่อน เอ้ยลืมไปมีฮิวอันนี้นี่นาลืม ต้องได้ป้อมแล้วไหมคะ อะไร เออ ได้ป้อมแล้วไหมคะ สวยได้ทีรีด้วยไหม ต้องได้แล้วแหละ ตันให้ค่ะ ได้แล้วผมได้ทีรีครับ จังหวะนี้ โอ้ my god โอ้โห กดฮิว กดฮิวยับยับ แต่ก็ช่วยได้ไม่ทัน เอ้ย ไม่ จะทำอะไรเอลสูเรา ทำอะไรเอลสูเราหรอ อะไรนะเมื่อกี้เอลสูเลือดน้อยใช่ไหม เลือดเต็มเหมือนเดิมเลย พี่ยาน ยาน แม่นๆขอแม่นๆนะครับพี่ เยโด คมมาก <laughs> คมมาก บอกเลยตอนนี้ ต่อให้มีตัดเลือดก็เอาไม่ลงหรอก เชื่อดิ เล่นกับระบบ เช เขาจะโชว์ของเท่อะไรหรือเปล่า เดี๋ยวผมเปิดตานั่นเลยครับพี่ เออ ผมเปิดอีก
Nope.
อุ๊ย ทูเลนไม่ได้ออกตัดเลือด <laughs> วันนี้ก็เป็นจังหวะของเรา ตีบ้านเลยครับ โอ้ทำไมมันเยอะจังเลย วาย เอ้ย เอ้ย เอลฟู เอลฟู น่ากลัวมากอ่ะ นี่ โอ้โห โอ้โห จะทำอะไรเพื่อนๆเรา เออ เอ้ย โอ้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  ไม่ได้หรือเปล่านะ ไม่ได้หรือเปล่า ถอยก่อนนะ มาถอยก่อน ถอยก่อน ว้ายตายแต่ทีนี้ครับพี่ ทีนี้ตรงนี้ เฮ้ย โอ้โห แรงจังวะ จะทำอะไรพี่สู่เรา แล้วก็มือลั่นกดอันติ เรา buff ให้ในนิดนึงไม่ได้หรอ สงสัยเราต้องทำดีกับคลิกซี่บ่อยๆแล้ว อุ๊ย ตายแล้ว Oh my god อุ๊ยอุ๊ยฉันตาย Oh my god sorry ค่ะ เอาละครับจังหวะนี้ รูปทรงเกมดูเหมือนจะแพ้นะครับ แต่ว่าอุ๊ยเกิดทันอยู่ค่ะ มาแล้วครับพี่มาแล้ว เอาเลย เอามัน เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน วางอะไรวะ <laughs> ไม่ออกครับพี่ ฮะ อือหือไม่เอาทีนี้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 จังหวะนี้พี่โอเมนแอบแซบนะคะ แอบดันข้างล่างค่ะ เรากันไหวเว้ยเรากันไหวมั้ง
โซนพอโซนพอ wave ทำ wave รอไม่ค่อยดีเดี๋ยวผมทำ
ตอนนี้
wave ก่อนถอยนะถอยนะ4-5แล้วนั่นน่ะ
<laughs> โอเคครับ
ตาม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 
ไม่นะพี่ซิน
ช่วยเพื่อน
พี่ซินจะทำอะไร super heal สวยงามเลือดไม่ลดสักกะแอะเลยครับ
ตายโยน
แล้วยังไง จังหวะนี้ต้องจบแล้วล่ะครับ ฮิวฮิวฮิวใครวะฮิวเอลสูโอเคจบ เอ๊โกงเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยออนว่ามันใช้ได้มาก มันดีมาก โอ้โหติดใจเลยครับ ผมจะกลับมาเล่นซับเหมือนเดิม